สวัสดีค่ะพี่ๆขามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 73 แล้วนะคะ ของร้านนัดพระเครื่องนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ พี่ค่ะ เวลาที่แม่ค้าทำคลิปนะ จะได้ไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่นะ พี่ได้เห็นก่อนใครเลย ค่ะพี่ขาฝากช่องทางติดต่อแม่ค้าหน่อยนะคะ พี่นี่ค่ะ ช่องทางติดต่อแม่ค้านะคะ พี่นี่ค่ะร้านนัดนะคะ 98 ร้านนัดพระเครื่องนะคะ พี่เบอร์มือถือนะคะ 0626172609 นะคะ ID Line นะคะ พี่สแกนเลยค่ะ สแกนได้เลยนะคะ พี่สแกนเข้ามานะคะ จะเพิ่มเพื่อนเลยนะคะ พี่ขาสแกน QR code ได้ค่ะสำหรับพี่ท่านใดนะคะ ที่เล่น Facebook นะคะ เพิ่มช่องทางติดต่อนะคะ Facebook นะคะ พิมพ์คำว่าพี่ภูนะคะเว้นวรรคแสนดีค่ะ พี่ขาการสแกน QR code นี่ไม่ยากนะคะ พี่ถ้าพี่ดูผ่านทีวีนะ พี่ก็เอาโทรศัพท์ค่ะ สแกนผ่านทีวีก็ได้นะคะ พี่ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ พี่มาพบกับพระองค์แรกกันเลยค่ะเป็นภาพถ่ายก่อนนะคะ พี่เป็นภาพเป็นภาพเป็นภาพมีจานเดี๋ยวใช้คำว่าภาพถ่ายเดี๋ยวจะผิดพลาดอีกนะคะ พี่ข้างหลังนะคะ จะมีจานแบบนี้ค่ะ พี่เป็นหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่นี่จานแบบนี้นะ เป็นภาพถ่ายเป็นภาพค่ะขอโทษค่ะขอโทษนะคะ พี่เป็นภาพหลวงพ่อนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้นะคะ พี่ค่ะแม่ค้าวัดขนาดให้นะคะ พี่นี่แป๊บนึงนะคะ ขนาดนะคะอยู่ที่นี่ค่ะ4นิ้วนะคะ กว้าง4นิ้วค่ะนะคะ พี่ยาวนะคะอยู่ที่5นิ้วค่ะ กว้าง4นิ้วยาวที่5นิ้วนะคะพี่ขาขนาดนะประมาณนี้ค่ะ พี่เป็นรูปนะคะ รูปหลวงพ่อกลวยนะคะ มียันนะคะ มียันแบบนี้ค่ะ พี่ขานี่ค่ะ ด้านหลังก็เป็นยันแบบนี้ค่ะ พี่900บาทค่ะ พี่ต้องไปใส่กรอบเอาเองนะคะ พี่ค่ะ900บาทนะคะสำหรับรูปภาพนะคะ หลวงพ่อกลวยนะคะ พี่ค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ พี่มาชมพระพระสิงห์ค่ะพี่ค่ะพระสิงห์พระสิงห์ค่ะพี่แป๊บหนึ่งนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นพระสิงห์นี่ค่ะ มีนั่งช้างแบบนี้ค่ะพี่เนี่ยค่ะ เนื้อแบบนี้นะคะ เนื้อออกบางคนเขาก็เรียกเนื้อมันปูอะค่ะ พี่ค่ะเนี่ยค่ะ เนื้อแบบนี้ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ค่ะด้านหน้าจะเป็นช้างนะนั่งช้างแบบนี้ค่ะพี่ด้านข้างนะคะ พี่ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ พี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ พี่พระพักตร์สวยงามเลยค่ะ พี่นี่พระพักตร์ยิ้มหวานสวยงามนะคะ พี่สวยงามค่ะนี่ค่ะสำหรับพระสิงห์นะคะ พี่ 1,800 บาทค่ะใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นดินไทยแบบนี้นะคะ ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ พี่ขาเวลาแม่ค้าพูดนะคะ สื่อสารพระเนาะบางทีใช้เวลาใช้ความคิดความจำอะค่ะพี่ถ้าบางครั้งสื่อสารไปผิดพลาดต้องขออภัยนะคะ พี่ค่ะแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ 1,800 นะคะ ค่าจัดส่งที่ 100 บาท ระบบเก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 100 บาท พี่ท่านใดสะดวกโอนเงินสดนะคะ ทางร้านไม่ได้เก็บเพิ่มนะคะสำหรับระบบโอนเงินนะคะ พี่ค่ะค่ะ เดี๋ยววัดขนาดให้ชมนะคะพี่ขนาดขององค์พระนะวัดให้เห็นอย่างนี้ไปเลยนะคะพี่หน้าตักนะคะอยู่ที่5นิ้วนะคะพี่ขา5นิ้วนะความสูงนะคะขอโทษนะคะพี่ขายกความสูงอยู่ที่ฐานสุดท้าย9นิ้วนะคะพี่9นิ้วนะคะพี่ชัดเจนแบบนี้นะคะค่ะพี่ขา 1,800 นะคะระบบโอนเงินนะคะเราจัดส่งฟรีค่ะเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม100 บาทเป็น 1,900 นะคะพี่ต่อไปนะคะพี่มาชม ห้องนี้มีน้ำหนักค่ะ นักพระปกนะคะพี่ เรียกพระปางนาคปกดีกว่านะคะพี่ นี่ค่ะพี่สวยๆแบบนี้นะคะพี่ 1,800 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ สวยๆนะคะพี่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้ดูนะคะ ด้านหลังองค์พระนะคะพี่ขานี่ เป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้ค่ะผ้าผิวหิ้งนะคะพี่สภาพใช้มาเขาเรียกผ้าผิวหิ้งอะไรพี่ผ่านการใช้งานมานะคะ พระมีกาลเวลาค่ะพี่ค่ะนี่ค่ะ ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่เป็นเนื้อแบบนี้นะพี่เห็นชัดไหม นะคะพี่ท่านใดชมชอบแล้วภาพไม่ชัดเจนยังไงนะพี่ โทรมาสอบถามขอภาพทางข้อความได้นะคะหรือแอดไลน์ได้ Messenger ได้นะคะพี่ค่ะ ค่ะสำหรับพี่ที่ไม่ได้เล่น ไลน์เล่นเฟซนะคะแม่ค้าก็จะอธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนนะคะให้พี่ชมแล้วจำ EP ให้ได้นะคะพี่ EP นี้เป็น EP ที่72นะคะพี่ค่ะ ค่ะ นี่นะคะพี่ นี่5นิ้ว นะคะถ้าชัดเจนจริงๆอยู่ที่4นิ้วค่ะ4นิ้วกว่าๆนะคะพี่ประมาณ4นิ้วครึ่งนะคะเนี่ยค่ะความสูงนะคะจาก เศียรข้างบนนะคะ เศียรข้างบนนะ โทษนะคะพี่ค่ะถึงล่างสุดนะคะพี่ ถึงล่างสุดเลยเดี๋ยวแม่ค้าจะวัดให้ชมนะถึงล่างสุดอะค่ะพี่คะแป๊บนึงนะคะ ถึงล่างสุดอยู่ที่12นิ้วกว่าๆค่ะ12นิ้วครึ่งค่ะพี่ นะคะพี่ ค่ะ เท่ากันนะคะ 1,800 ค่ะค่าจัดส่งที่100เป็น 1,900 นะคะพี่ค่ะ ระบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มนะคะถ้าโอนเงินเราส่งฟรีค่ะค่ะพี่พระโปรโมชั่นของทางร้านมีทุกวันนะคะพี่ค่ะ เดี๋ยวมาชมนี้ก่อนค่ะพี่ชมพระชุดนี้ก่อนนะคะพี่เป็นพระกล่อง ยกชุดอย่างนี้ค่ะ ชัยนาทนะคะพี่นี่ค่ะ บนบางขุด สังขละบุรีชัยนาทนะคะพี่หลวงพ่อกวยนะคะพี่ชุติทโลนะคะนี่ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้มีทั้งหมด3เหรียญนะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูเหรียญแรกนะ ใน1ชุดใน1กล่องนะคะพี่กล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะเหรียญแรกนะด้านหน้าจะแบบนี้ด้านหลังจะเป็นยันตารางแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นะคะ อันนี้มายกกล่องเลยนะคะพี่นี่ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ด้านหลังจะเป็น อย่างนี้นะคะพี่เหมือนกันนะคะพี่นี่ค่ะปี21นะ ค่ะยกชุด ค่ะ ต่อไปนะคะ พี่มีเหรียญกลมด้วยค่ะ หนึ่งชุดมี3เหรียญมีเหรียญกลมด้วยค่ะพี่พี่เห็นรอยจานไหมมีจานสวยๆเลยค่ะพี่ค่ะ นี่จานสวยๆเลยนะคะ พี่นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะพี่ หนึ่งกล่องนะคะ จะมี3องค์ด้วยกัน ค่ะ นี่นะพี่ชมใกล้ๆนะแม่ค้าจะซูมให้ดูใกล้ๆเลย ค่ะนี่นะคะหนึ่งกล่องนะชัดเจนอย่างนี้ค่ะพี่ค่ะใส่กล่องกำมะหยี่นะคะ พี่สีออกน้ำตาลนะคะ เป็นอย่างนี้นะกล่องกำมะหยี่สีออกน้ำตาลแบบนี้นะคะ พี่นี่ค่ะ หนึ่งกล่องจะมีด้วยกัน3เหรียญนะคะ พี่นี่ค่ะ 1,200ค่ะพี่ค่ะ 1,200 บาทในหนึ่งกล่องนะคะ 1,200ค่ะ ต่อไปนะคะ พี่มาดูยกชุดเป็นพระกล่องเช่นกันค่ะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่หนึ่งกล่องนะ จะมีหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ มีหนุมานหลวงปู่ทิมนะคะ พี่คะนี่หนุมานนะเดี๋ยวแม่ค้าซูมกล้องให้ดูไหม ในหนึ่งกล่องจะมีด้วยกันนะคะ พี่5ชิ้นนะคะ5ชิ้นค่ะ5ชิ้นนะคะพี่ขานี่หนึ่งกล่องจะมี5ชิ้นนะ ชัดเจนแบบนี้เลยเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูทีละองค์ องค์แรกนะคะพี่นี่ องค์แรกเป็น หลวงปู่ทิมค่ะหลวงปู่ทิมนะนี่องค์นี้องค์แรกนะคะพี่โทษทีค่ะองค์แรกเป็นหลวงปู่ทิมองค์นี้นะคะนี่ค่ะรูปหล่อนะพี่นะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะองค์แรกนะคะ ด้านข้างนะค่ะ นี่ค่ะหมุนรอบๆใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่นะคะองค์ที่2นะเป็นปิดตายันยุ่งค่ะพี่ค่ะปิดตายันยุ่งนะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่เดี๋ยวพี่ดูนะ แม่ค้าจะซูมให้เห็นใกล้ๆเลยนี่ค่ะนี่ค่ะ ตายันยุ่งนะคะพี่ค่ะนี่สวยๆอย่างนี้นะคะพี่นี่ อยู่ในหนึ่งกล่องค่ะพี่แล้วก็จะมีนี่ค่ะ หนุมานนะคะพี่หนุมาน หนุมานแบบนี้ค่ะพี่นี่สวยๆแบบนี้ค่ะนี่อยู่ในหนึ่งกล่องนะคะอุดก้นอุดแบบนี้ค่ะพี่แล้วก็มีนี่ค่ะ เรียกอะไรชัยวัฒน์เหรอคะพี่ชัยวัฒน์ปะ ชัยวัฒน์ไหมเนี่ยค่ะจะมีพระเนี่ยอีกหนึ่งองค์นะคะของหลวงปู่ทิม อยู่ด้วยกันนะคะพี่ค่ะอยู่ด้วยกันค่ะในหนึ่งกล่องนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะสังกระจายค่ะพี่ค่ะ พระสังกระจายนะองค์เล็กๆค่ะอยู่ด้วยกันนะคะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้มีโค้ดอย่างนี้ค่ะในหนึ่งชุดนะคะจะมี5องค์ด้วยกันค่ะ5องค์นะคะพี่นี่หนึ่งชุดจะมี5องค์นะ900บาทค่ะพี่ค่ะ900บาทนะนี่900บาท1ชุดนะค่ะ พระโปรโมชั่นนะคะของร้านเรามีทุกวันนะคะพี่ค่ะพระโปรโมชั่นมีทุกวันเลยมาชมที่องค์แรกกันก่อนค่ะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ หลวงพ่อเงินนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่หลวงพ่อเงินนะค่ะพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ค่ะ พิมพ์ขี้ตานะค่ะเนื้อหาแบบนี้ค่ะ300บาทนะคะพี่300บาทต่อไปนะคะพี่เป็นไม่ทราบที่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะพี่300บาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะ300บาทเช่นกันค่ะ นะคะไม่ทราบที่เลยนะคะองค์นี้นะใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะพี่ค่ะค่ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ปี21นะคะข้างหลังเหรียญทองฝาบาทค่ะข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ เป็นยันตารางนะคะ300 บาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ยังเป็นหลวงพ่อกลวยอยู่จ้า นี่ค่ะพี่เห็นไหมคะให้ดูชัดๆค่ะพี่หลวงพ่อกลวยนะคะอันปาก้าค่ะ300 บาทนะจ๊ะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ ค่ะถ้าพี่ท่านใดหาอยู่นะต่อไปเป็นหลวงพ่อไปค่ะพี่ค่ะหลวงพ่อไปนะ300 บาทเช่นกันค่ะพี่300 บาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะ300 บาทนะสำหรับหลวงพ่อไปนะคะพี่นี่300 บาทต่อไปนะคะพี่ ค่ะพี่ค่ะต่อกันเลยนะคะต่อไปนะคะพี่ เป็นพระสมเด็จค่ะนี่ค่ะสวยๆแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ด้านข้างนะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะพี่300 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ300 บาท ค่ะพี่ค่ะเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะเจดีย์โยนะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้เลยด้านหลังนะคะด้านข้างอีกข้างนะคะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะพี่ค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะ ค่ะพี่พระสมเด็จยังมีอีกองค์นึงนะคะนี่ค่ะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะวัดระฆังค่ะ นี่ค่ะด้านข้างจะแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะพี่300 บาทเช่นกันค่ะ300 บาทนะคะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นกระดูกกรามช้างค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่ EP นี้นะ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ สำหรับ EP นี้นะพิเศษสุดๆกันไปเลยค่ะ300 บาทพี่ชมพี่ชอบนะพี่ช่วยจำหัวข้อตรง EP ให้ด้วยนะคะว่า EP เท่าไหร่ นะคะพี่ค่ะค่ะ นี่ค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะด้านข้างนะคะมีกิ่งนะคะพี่มีเสียงกิ่งกิ้งกิ๊กกิ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยค่ะดังกิ้งกิ้งนะคะ ค่ะพี่ค่ะ300 บาทนะคะเป็นกระดูกกรามช้างนะคะพี่ต่อไปนะคะพี่ชมนี่ค่ะชมขุนแผนหน้าทองแบบนี้นะคะหลวงปู่ทิมนะมีดัมเบอร์ด้วยเป็นเลข3นะคะพี่เห็นไหมจะมีดัมเบอร์อยู่ตรงนี้เป็นเลข3นะคะพี่ค่ะ หน้าทองนะพี่ท่านใดยังไม่ได้นะคะพี่300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ300 บาทนะ ค่ะมี2องค์นะคะ EP นี้มี2องค์นะจ๊ะพี่นี่ได้มาเหมือนกัน2องค์เลยนะจ๊ะจ้ะถ้าพี่ยังไม่ได้นะรีบเลยค่ะพี่ค่ะ300 บาทเท่านั้น ต่อไปนะคะพี่เป็นพระกิ่งค่ะ พระโปรโมชั่นอันนี้เป็นกิ่งหล่อตันนะคะพี่ไม่มีเสียงนะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ค่ะ300 บาทจ้าพี่300 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นผงกระดูกผีอ่ะ วัดโพธิ์ท่าเตียนนะคะพี่อุ๊ยร่วงเลย <laughs> อย่างนี้เลยค่ะพี่ได้มาแบบนี้เลยนี่นะคะอันนี้อาจจะสีเหลืองนะคะพี่นี่300 บาทเช่นกันค่ะต่อไปเป็นสีดำนะคะมี2ชิ้นนะคะมี2องค์ค่ะ EP นี้มี2องค์นะคะ300 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ ค่ะพี่ นี่ค่ะมีพระกิ่งเนาะ เนื้อออกสำริดนะคะพี่300 บาทนะคะพี่ค่ะนี่เป็นกิ่งตันนะคะพี่นี่สีแบบนี้300 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะชมหลวงปู่ทวดค่ะหลวงปู่ทวดก็มีนะ EP นี้นี่ค่ะ ลงทองแบบนี้ค่ะพี่97นะคะ300บาทค่ะพี่ค่ะ ต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะด้านหลังค่ะด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ค่ะ300บาทเช่นกันค่ะ300บาทเช่นกัน ต่อไปนะคะพี่ชมนี่ค่ะหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านข้างนะคะ ค่ะ300บาทนะคะพี่สำหรับ EP นี้300บาทเท่านั้นค่ะ พี่ขานี่ค่ะหลวงปู่แหวนค่ะ หลวงปู่แหวนเนาะเนี่ยซีลมาเดิมๆแบบนี้ค่ะเขาเก็บมาแบบนี้ค่ะพี่ ที่ท่านใดชอบหลวงปู่แหวนนะคะพี่300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา300บาทต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาสายใต้ค่ะ ตาสายใต้นะคะพี่เนื้อแบบนี้เลยพี่ชอบนะพี่ดูนะคะมีข้างหลังมียันแบบนี้ค่ะ300บาทจ้าพี่จ๋า300บาทนะคะพี่ขาค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้ไม่ทราบที่ค่ะแม่ค้าไม่ทราบที่เลยนี่ เป็นแบบนี้นะคะพี่เนื้อแบบนี้เก่าๆแบบนี้300บาทเช่นกันค่ะพี่ขา300บาทจ้าจ้า นะคะพี่ พระโปรโมชั่นนะคะพี่ก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ต่อไปพี่มาชมพระที่มีราคากันหน่อยนะคะพี่ขา ค่ะเริ่มที่องค์นี้เลยค่ะพี่ขานี่ค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมเป็นเหรียญอย่างนี้ค่ะ600บาทค่ะพี่ขา600บาทนะคะ600บาทต่อไปนะคะพี่ เป็นแม่ชีบุญเรือนค่ะ แม่ชีบุญเรือนนะคะเลี่ยมมาแบบนี้เลยค่ะพี่ขา เลี่ยมมาแบบนี้นะคะพี่ เช่นกันค่ะ600บาทเช่นกันค่ะสำหรับแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่พระผ่านการใช้งานมานะคะพี่600บาทจ้าต่อไปนะคะพี่ขา นี่ค่ะเป็นหลวงพ่อปานค่ะลงทองในกูมาแบบนี้ค่ะพี่นี่ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านหลังจะเป็นเลี่ยมหัวใจแบบนี้นะคะพี่600บาทเช่นกันค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นพระซุ้มกอค่ะ นี่ค่ะแบบนี้เก่าๆแบบนี้นะคะพี่600บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ600บาทนะ ค่ะพี่ขานี่ค่ะตะกรุดค่ะเอ้ยไม่ใช่เบี้ยแก้เนี่ยเบี้ยแก้นะพี่ หลวงปู่เจือนะคะพี่ขาหลวงปู่เจือเบี้ยแก้นะเบี้ยแก้หอยมุกนะ มีถักเชือกใส่มาแบบนี้เลยค่ะ พาเขาเก็บมาแบบนี้ค่ะพี่ถักเชือกแบบนี้เลยหุ้มไว้อย่างดีเลยจ้ะพี่600บาทนะคะสำหรับเบี้ยแก้นะคะ600บาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ชม นี่ค่ะหลวงปู่ทิมค่ะพี่ เดิมๆแบบนี้เลยค่ะได้มาแบบนี้เลยค่ะข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ600บาทจ้า600บาทนะคะพี่ ค่ะพี่ต่อกันเลยนะคะ เป็นหลวงพ่อโมค่ะเลี่ยมมาแบบนี้นะคะพี่ เลี่ยมพร้อมใช้งานมาแบบนี้เลยค่ะ พระคงจะใช้งานมาแหละค่ะพี่ขาเขาถึงเลี่ยมไว้แบบนี้เนาะ หลวงพ่อโมนะคะพี่600บาทเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะพี่เป็น ปิดตาค่ะหลวงปู่นาคนะใส่กรอบมาแบบนี้ค่ะพี่เดี๋ยวถ้าเกิดพี่ปิดนะแม่ค้าใส่ห่วงให้นะคะหลวงปู่นาคนะ600บาทค่ะ600บาท ค่ะต่อไปนะคะพี่ชมหลวงปู่ทวดค่ะหัวเรือค่ะเนื้อสำริดนะคะหัวเรือนะคะองค์นี้นะ05นะหัวเรือค่ะพี่ขานี่อย่างนี้ค่ะ หัวเรือนะคะดูตรงซอกหูสวยมากค่ะพี่คมมากเลยองค์นี้นะ ค่ะ900บาทนะคะพี่สำหรับหลวงปู่ทวดนะเนื้อสำริดอย่างนี้นะคะ900บาทจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่เป็นกิ่งพระกิ่งมีเสียงกิ่งนะคะกิ่งหลวงพ่อมุ้ยค่ะนี่ค่ะกิ่งหลวงพ่อมุ้ยนะคะ ถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะนี่ใต้ฐานจะมีบอกไว้ หลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ขานี่กิ่งหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่นี่700บาทจ้ะพี่จ๋า700บาท ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดหน้ากากทองนะคะนี่ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะคะ ค่ะ700บาทเช่นกันค่ะพี่700บาทจ้ะ ต่อไปเป็นเต่านะคะพี่เต่าหลวงปู่หลิว นี่หลวงปู่หลิวนะ นี่แบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ สำหรับเต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ซีลมาแบบนี้พักเก็บอย่างดีนะ700บาทจ้ะพี่จ๋า700ต่อไปเป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรนะคะพี่ สร้างโรงพยาบาลเนาะปี09นี่จ้ะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะพี่700บาทจ้ะ700บาท พี่คะ ดูหลวงปู่ดูอะ ดูหลวงปู่ดู นี่เก็บมาได้มาแบบนี้ใส่ถุงอย่างดีเลยพี่ดูดิ หลวงปู่ดูนะคะพี่ค่ะนี่ อันนี้800นะคะพี่นี่800จ้ะพี่จ๋า800เหรียญยืนอย่างนี้นะจ๊ะพี่สวยงามจ้ะพี่นี่ด้านข้างนะด้านข้างข้างหนึ่ง800จ้ะพี่นะ800พี่ค่ะพี่ดูนี่ค่ะข้อมือค่ะ ข้อมือนะ นี่แม่ค้าจำไม่ได้เป็นอาจารย์เฮงอ่ะนี่ เป็นอย่างเงี้ยพี่ดูใกล้ๆนะแม่ค้าซูมให้ดูเห็นไหมตรงเนี้ยมีจานด้วย สวยๆแบบนี้เลยมีจานด้วย1,200จ้ะพี่1,200นะจ๊ะ1,200จ้ะพี่จ๋า1,200ค่ะ ค่ะพี่เน่ มิโต้ <laughs> หัวร้อนหน่อยมิโต้ มันก็น่ารักดีนะพี่นะได้มาแบบนี้เลยมิโต้นี่วัดท่าซุงนี่พระปู่ฤาษีลิงดำพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูดิด้ามเก่ามาเห็นปะเนี่ย800จ้ะพี่จ๋า800พี่ท่านใดชอบนะ800จ้ะ จ้ะพี่แน่พี่ดูนี้ดีกว่า เหรียญเอ้ยไม่ใช่เหรียญพี่พระพุทธชินราชดูดิวันนี้นัดได้พระนะพี่นะยังเก็บอย่างดีเลยอ่ะยังใส่ถุงอยู่เลยซีลมาแบบนี้เลยนี่แบบนี้พระพุทธชินราชนะคะพี่เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ นี่ นี่รอบๆนะอันนี้พิมพ์แต่งนะพี่ถ้าจำไม่ผิดออกวัดสุทัศน์ นี่ใต้ฐานโค้ดชัดเจนสวยงามอย่างนี้เลยค่ะพี่ค่ะนี่พุทธชินราชนะ นี่ถอดอะไรยกอะไรพิมพ์แต่งอะถอดซุ้มได้นะคะนี่ค่ะพี่ค่ะนี่ถอดซุ้มได้นะถอดซุ้มได้ สวยมากค่ะพี่สวยมากเลยเดี๋ยวนะคะใส่ซุ้มให้ดูนะ โทษทีนะคะพี่นี่สวยมากเลยพี่ สวยมากเลย นี่ ใส่ซุ้มนะคะพี่ถอดซุ้มใส่ซุ้มได้นะคะพี่นี่พิมพ์แต่งนะคะพี่ ใต้ฐานแบบนี้ค่ะพิมพ์แต่งนะ ค่ะพี่ สำหรับพิมพ์แต่งนะคะ900ค่ะพี่หา900สวยๆแบบนี้นะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยเดี๋ยวนะคะใส่ให้ดูใหม่นะ นี่ใส่ซุ้มให้ดูใหม่นี่ อ่อนช้อยสวยงามค่ะวัดสุทัศน์นะคะพี่นี่ พี่ท่านใดชอบนะ900บาทจ้ะพี่จ๋า900บาท ค่ะพี่ค่ะนี่ สวยนะคะพี่อุ๊ย <laughs> ซุ้มหลุดเดี๋ยวแม่ค้าใส่ให้แน่นๆก่อน จ้า900บาทจ้ะพี่จ๋าสวยนะจ้าพี่จ้ะพี่เน่ต่อไปนะเห็นไหมคะใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวล่วงหายเดี๋ยวซุ้มหายขายไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวพี่ไม่เอาซุ้มหายเนาะเออสวยเลยนี่ หลวงปู่ทิมจ้ะพี่นี่ฉลุฉลุสวยๆอย่างนี้นี่ นี่ข้างหลังมีจานครบสูตรเลยนะจ๊ะพี่ นี่นะจ๊ะพี่900จ้ะพี่จ๋า900นะสำหรับเหรียญนี้นะ900จ้า สวยครบสูตรเลย900จ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดค่ะพี่ขา EP นี้มี2องค์นะคะพี่คนละพิมพ์กันนะ800จ้ะพี่เนื้อสวยๆแบบนี้จะดูชัดๆเลยจ้ะพี่จ๋านี่ นะคะพี่800ค่ะ EP นี้นะ800มี2องค์นะนี่องค์ที่1นะพี่จำไว้นะคะองค์ที่1ค่ะ นี่องค์ที่2ค่ะพี่ค่ะองค์ที่2นะคะพี่นี่ นี่องค์ที่2ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านข้าง ด้านข้างอีกข้างหนึ่งใต้ฐานองค์พระนะคะพี่นี่800บาทจ้ะพี่จ๋า800บาทนะจ๊ะพี่จ้า ต่อไปนะคะพี่ เป็นปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมค่ะพี่ค่ะนี่ ปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่ กระไหล่ทองสวยๆแบบนี้ค่ะพี่นี่900นะจ๊ะพี่จ๋า900ค่ะสำหรับปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ไม่ค่อยได้พบเจอนะคะพี่นานๆจะได้มานะคะพี่เหมาติดมาได้มาแบบนี้เลยจ้ะ900บาทจ้ะพี่จ๋า900บาทนี่ ไม่ชัดเจนยังไงพี่ขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์แม่ค้าได้นะคะพี่ขานี่900บาทนะปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่ไหล่ทองแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ900บาทต่อไปนะคะพี่เป็นราหูหลวงพ่อน้อยค่ะพี่ค่ะ มีตาแดงแบบนี้ค่ะข้างหลังก็เป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ700บาทนะคะพี่สำหรับหลวงพ่อน้อยตรงนี้นะ700บาทจ้ะเป็นราหูนะคะพี่700บาทจ้ะ ค่ะพี่ ต่อไปนะคะพี่ ยังเป็นหลวงปู่ดูอยู่ค่ะพี่ค่ะ มีจานแบบนี้ค่ะพี่ค่ะนี่ นะคะจานสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ ค่ะ900บาทจ้ะพี่จ๋า900บาท พี่ขา นี่เดี๋ยวชม ตรงนี้ก่อนนะคะพี่หาต่อกันเลยนะคะพี่นี่หลวงพ่อเนื่องนะคะพี่วัดจุฬามณีนะคะพี่ กะพี่หา700 บาทจ้าสำหรับหลวงพ่อเนื่องนะคะด้านหน้าจะแบบนี้ด้านข้างค่ะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ700 บาทจ้า700 บาทนะจ้าพี่จ๋าจ้า700 บาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะพี่ ค่ะนี่ค่ะ ชมเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ EP นี้มีอยู่1องค์หลวงปู่โต๊ะนะ1องค์ค่ะพี่ค่ะนี่ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นี่อย่างนี้ค่ะด้านหน้าจะแบบนี้ ด้านข้างนะคะด้านหลังนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ด้านข้างค่ะ700 บาทค่ะพี่ค่ะ700 บาทนะสำหรับหลวงปู่โต๊ะนะ700 บาทจ้ะพี่จ๋า จ้าสำหรับ EP นี้นะคะแม่ค้าขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่รับชมรับฟังติดตามแม่ค้านะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่เวลาแม่ค้าทำคลิปนะจะไปขึ้นแจ้งเตือนที่เครื่องพี่นะคะพี่วันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะพี่วันไหนพี่ชอบพี่ทักแม่ค้ามาได้นะคะพี่ฝากช่องทางติดต่ออีกครั้งนะคะพี่ขานี่ค่ะ ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ค่ะ ID Line นะคะพี่สแกน QR Code ได้เลยค่ะ ID Line นะคะพี่ 0626172609 นะคะพี่ค่ะ Facebook นะคะพี่พิมพ์คำว่าพิภูนะคะเว้นวรรคแสนดีสำหรับ EP นี้นะคะพี่กราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ